รื่องของการ report การให้ข้อมูลการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งเน้นการเปิดเผยข้อมูลด้วยตัวเอง คือตัวบริษัทเองเป็นคนทำข้อมูลเองเปิดเผยข้อมูลเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรับผิดชอบนะครับแล้วก็พยายามเน้นว่า เป็นการมองในภาพรวมว่า องค์กรธุรกิจนั้นนั้นทำอะไร นะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้วแล้วไอ้กิจกรรมที่เป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ หรือการรับผิดชอบในทุกๆมิติของบริษัทมันเกี่ยวข้องกันยังไงโดยที่ไม่ได้เน้นเป็นมาตรฐานเป็นข้อๆว่าต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านเป็นเป็นคือไม่ใช่ลักษณะ checklist ขณะที่ของ ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะเป็นเหมือน ไอ เอส โอ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็น checklist หน่อยๆแต่ว่าจริงๆมาตรฐานนี้เขาก็บอกว่ามันอ่อนมากแล้วนะครับแต่ก็มีเป็น เป็นหลายร้อย list นะครับแต่ว่าของอย่าง Global Reporting Initiative ก็จะไม่ได้เน้นพวกนั้นก็จะเน้นว่าเออเราควรจะเปิดเผยข้อมูลของเราเองยังไงนะครับซึ่งทั้งกลต.แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เข้าใจว่าก็ใช้ใช้แนวทางของ จี อาร์ ไอ เป็นหลัก นะครับในการทำเรื่องนี้ในเมืองไทยนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยข้อมูลของของ จี อาร์ ไอ เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้ทำยากนะครับเพียงแต่ต้องทำตั้งแต่ต้น หลายๆคนในที่นี้ ในที่นี้มีมีใครเคย เกี่ยวข้องกับเรื่องการเขียนไอ้ sustainability report ของบริษัทบ้างไหมครับ หรือเคยต้องอ่าน เชื่อว่าคงมีนะครับ <laughs> ก็ ซึ่งซึ่งตอนนี้อย่างทางเข้าใจว่ามาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยทางกลต.ก็พยายามที่จะหนุนแล้วก็พยายามจะดันออกมามากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็อย่าง จี อาร์ ไอ เนี่ยตัว report ที่เขาเรียกว่า output มันจะเรียกว่า sustainability report นะครับซึ่ง ก็จะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งก็คือตัวองค์กรข้อมูลพื้นฐานขององค์กรองค์กรคืออะไรมีเป้าหมายอะไรทำอะไรเป็นยังไง ขนาดเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เรื่องของยุทธศาสตร์แล้วก็ บทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ของ ของตัวองค์กรนะครับและการรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรนะครับก็คือก็คือมองทั้งยุทธศาสตร์ทางธุรกิจแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรับผิดชอบด้วยแล้วก็จากนั้นก็คือเข้าประเด็นที่ที่แยกเป็นเป็นส่วนๆก็คือเช่นเรื่องของ governance นะครับเป็นยังไงนะครับการ การความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมและการจัดการ ผู้มีส่วนได้เสียของบริษัทที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นยังไงนะครับมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีแผนอะไรนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Standard Performance Indicator อันนี้ก็คือเป็น เป็น indicator หรือว่าเป็นคล้ายๆ เค พี ไอ นะนะครับก็คือเป็นดัชนีชี้วัดที่เขาจะมี list มาให้เราหนึ่ง list นะครับซึ่งใน list นั้นก็จะจะมีหลากหลายด้านนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับก็ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของเราเองนะครับแล้วบางบางที่เขาก็ไม่ได้ยึดอยู่แค่ list พวกนั้นนะครับก็คือเขาคิดว่ามีตัวปัจจัยหรือว่าตัวชี้วัดอะไรที่เขารู้สึกเขาสำคัญมันไม่ได้อยู่ใน list ที่เป็นมาตรฐานทั่วไปเขาก็ใส่เข้าไปนะครับ ได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีที่เรียกว่า application level ก็คือว่า report นี้ทำครบถ้วนแค่ไหนยังไงนะครับก็คือ คือ จี อาร์ ไอ เนี่ยจะไม่ได้เน้นว่า report เนี่ยบอกว่า เช่นที่บอกว่า application level นี่ก็หมายถึงเช่นถ้าบอกว่าเนี่ยบริษัทเนี่ย จี อาร์ ไอ report เนี่ยเขาบอกเขาได้ C บวกอย่างเงี้ย C บวกก็ไม่ได้หมายถึงว่าได้เกรด C บวกคือมาตรฐานแบบผ่านเกณฑ์นิดนึง ก็เกือบตกอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะครับก็อันนี้จะเน้นเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลก็คือเปิดเผยข้อมูลได้ครบถ้วนในระดับพื้นฐานนะครับแล้วก็ตัวเครื่องหมายบวกก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของว่ามีหน่วยงานภายนอกมาช่วยตรวจสอบข้อมูลด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็คือความครบก็คือ จี อาร์ ไอ เนี่ยจะในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลโดยสมัครใจแล้วก็ในเรื่องความครบถ้วนนะครับจากจากเกรดต่างๆเนี่ยจาก C ไป A อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของความครบถ้วนเป็นหลักนะครับอันนี้คือตัวอย่างของตัว indicator นะครับ เช่นมันก็จะมี indicator ที่เลือกได้นะครับแล้วก็ indicator ก็จะแบ่งเป็นสองลักษณะคือ indicator ที่เป็น core หรือว่า ถ้าจะให้ได้ตามมาตรฐานเช่น C B อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยต้องเลือกตัวพวกนี้เข้าไป อยู่บ้างนะครับก็เป็นเขาเรียกเป็น core indicator กับ supplement ก็คือเหมือน ถ้าสมัยเรียนก็จะเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นวิชาเลือก คือจะมีไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ก็เป็น suggest ว่าควรมีพวกนี้นะครับอย่างมาตรฐานสิ่งแวดล้อมมันก็จะมีเรื่องเช่น material อย่างครับอย่างเงี้ยครับว่า วัสดุอุปกรณ์หรือว่า input ของเราเนี่ย มันมีการจัดการที่ดีไหมยังไง recycle มากไหมยังไง energy เป็นยังไงนะครับการใช้น้ำ total waste เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเรื่องของมาตรฐานที่พูดเรื่อง human rights หรือความ สิทธิมนุษยชนอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็จะมีเรื่องของ หลากหลายนะครับเช่นเช่นที่ชัดๆอย่างเรื่อง non discrimination ก็คือว่าการรับ มีมีนโยบายที่จะรับคนจากทุกเชื้อชาติหรือทุกทุก เผ่าพันธุ์ที่เช่นถ้าเป็นเมืองไทยก็ในเมืองไทยนะไม่กีดกันนะครับถ้าเป็นในต่างประเทศมันก็จะมีเรื่องกีดกันสีผิวกีดกันชนชาติหรือบางทีก็มีเรื่องชั้นวรรณะนะครับ หรือว่า มีนโยบายที่เอื้อให้ พนักงานรวมตัวกันได้ในในการรักษาผลประโยชน์ต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มันก็จะมีพวก indicator เหล่านี้นะครับ แล้วก็เช่นแล้วก็มีเรื่องของแบบอย่างเงี้ย forced compulsory labor ก็คือการบังคับ แรงงานเป็นคือถ้าถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่ากึ่งๆเป็นแรงงานทาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะมีมาตรฐานพวกนี้ว่ามีไม่มีมีมาตรฐานป้องกันแบบอย่างไงหลายๆทีเนี่ยครับพวก จี อาร์ ไอ พวกอะไรเนี้ยมันจะไม่ได้บอกว่า คุณมีเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเดียวนะเบื้องเบื้องต้นเขาก็จะแค่บอกคุณมีนโยบายที่จะดูแลเรื่องนี้หรือเปล่า มีเขียนเอาไว้ตรงไหนไหม มีนโยบายแล้วมีการวัดผลไหมมีการ เมื่อวัดผลแล้วมีการติดตามประเมินผลไหมเพราะ จี อาร์ ไอ ก็จะเน้นเรื่องของการเรียนรู้และพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น โมเดลต่างๆนะครับเรื่องความรับผิดชอบต่อ ต่อตัว product นะครับเรื่องของ economic indicator ต่างๆก็ก็มีนะครับแล้วก็อย่างอันนี้ที่เล่าให้ฟังตะกี้เรื่อง application level นะครับก็คือ อ่าก็เนี่ยครับมันก็จะมีจาก C ไป A ครับจาก C ไป A เนี่ย ก็คือไม่ได้เน้นว่า เป็น report ที่ดีหรือไม่ดีบริษัทนี้แย่มากไม่รับผิดชอบหรือบริษัทนี้ดีมากรับผิดชอบสุดๆแต่ว่าแค่บอกว่าบริษัทเนี้ยมีความรับผิดชอบแน่นอนเพราะเขาเปิดเผยข้อมูลเอง แต่ว่ามีการเปิดเผยข้อมูลที่ครบถ้วนมากน้อยแค่ไหน มีการตรวจสอบจากภายนอกหรือว่าก็คือว่าจ้างคนมา audit ข้อมูลหรือว่ามาเป็น third party มาช่วยดูข้อมูลเนี่ยแค่ไหนนะครับก็ก็เนี่ยครับก็จาก C ไป A ก็ก็คือแนวคิดประมาณนี้นะครับก็คือเป็น profile disclosure นะครับ แล้วก็อย่าง แล้วก็มีเรื่องของ มี indicator ไหมอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างถ้า C เนี่ยเขาบอกว่าโอเคคุณก็แค่ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลของตัวธุรกิจทั่วไปนะ มีมีการเปิดเผย indicator บางส่วน นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องมีนโยบายเกี่ยวกับ management ของบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงก็ได้ก็คืออันนี้ก็ได้ C นะครับแล้วก็ถ้า C บวกก็ก็ก็คือมีมีหน่วยงานภายนอกที่เข้ามา รับรองนะครับซึ่งซึ่งก็หลากหลายนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเป็นใครนะครับก็แล้วก็ถ้าเกิด ไปเรื่อยๆจนถึง A นี่ก็คือว่าไอ้พวก indicator ต่างๆหรือว่ากรอบที่หลายๆมิติเหล่านั้นก็คือสามารถรายงานได้ครบถ้วนนะครับก็คืออันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งซึ่งเข้าใจว่าบริษัทส่วนใหญ่ในประเทศไทยหรือแถวนี้ครับส่วนใหญ่ก็ยัง C C บวก B อะไรกันอยู่นะครับก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้สำคัญว่าจะต้องทำให้ได้ A นะครับเข้าใจว่าตอน CG ทำครั้งแรกก็ก็ C บวกนะครับ ก็ ครับแล้วก็ ก็เนี่ยครับเพราะฉะนั้นประเด็นมันก็จะมีที่พูดเรื่องของ in process out process ที่กล่าวไปแล้วนะครับมีเรื่อง core peripheral ก็คือว่าส่วนที่เป็นศูนย์กลางของตัวกิจกรรมทางธุรกิจกับส่วนที่เป็นขอบขอบ ของกิจกรรมทางธุรกิจนะครับแล้วก็ตกลงมันมันโยงกับเรื่องมันคุ้มค่า หรือหรือว่านำไปสู่กำไรมากน้อยแค่ไหนก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็น เป็นภาพรวมของเรื่อง ซี เอส อาร์ ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการ report คราวนี้ ก่อนจะข้ามไปเรื่องต่อไปนะครับก็อาจจะเสริมนิดนึงว่า ผมคิดว่าบทเรียนที่อย่างน้อยกับกลุ่มบริษัทที่เราเคยช่วยทำงานด้วยกันในช่วงต้นๆเนี่ยครับก็พบว่าหลายๆทีเนี่ยคนจะคิดว่า มาเขียน จี อาร์ ไอ หรือมาทำ Sustainability Report ในช่วงปลายปี <laughs> ก่อนหรือว่าก็คือเตรียมแบบไม่ได้นานมากนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจะทำเป็น annual report เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่า จี อาร์ ไอ เนี่ยถ้าถ้าเห็นเนี่ยเรื่อง indicator ต่างๆพวกนั้นนะครับ มันมันมันแทบไม่สามารถที่จะ มาเก็บเอาทีหลังได้ครับมันต้องถูกวางแผนมาตั้งแต่ต้นปี นะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า เขาก็จะแนะนำว่าสมมุติคุณจะทำเรื่องของความรับผิดชอบแล้วต้องการให้มันเป็นระบบขึ้นแล้ววัดผลได้บ้างแล้วสามารถนำไปเขียนเป็น report พื้นฐานได้ในปลายปีไม่ได้ยากอะไรเนี่ยครับก็คืออาจจะต้องตั้งทีมงานในในบริษัทหรือว่าตั้งกลุ่มทำงานในบริษัทที่ที่มีผู้บริหารอยู่ด้วยมีมีทีมทำงานอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทำงานกัน มีมีมีขั้นตอนของการวางแผนล่วงหน้าพอสมควรนะครับก็ดีที่สุดก็คือเป็นปีต่อปีไปเลยนะครับเพราะว่าหลายๆ indicator เนี่ยบางทีมันก็ก็คือมันต้องใช้เวลาในการเช่นเช่นจะเช่นจะบอกว่าบริษัทมีหรือไม่มีนโยบายนั้นนโยบายนี้เนี่ย มันก็ต้องเข้าบอร์ดต้องเข้าอะไรใช่ไหมนโยบายเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเข้าบอร์ดทีเดียวตอนปลายปีได้นะครับหรือว่าการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณนะครับเช่นตัวเลขของ waste ตัวเลขของ การดูแลพนักงานหรือต่างๆเนี่ยครับบางทีพวกนี้มันก็เป็นมันต้องไปเสริมกับกับงานที่ทางฝ่าย เอช อาร์ นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องตัว ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง labor นะครับก็จะต้องไปทำงานกับ เอช อาร์ อย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าไป waste ก็จะต้องไปดูเรื่องของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในบริษัทเนี่ยต้องต้องทำงานร่วมกันนะครับในการวางแผนร่วมกันแล้วก็หลายๆทีก็ก็คือไปดูว่าใครเขาวางแผนอะไรไว้ระดับไหนแล้วก็จะมาบูรณาการทำเรื่องการเก็บข้อมูลบ้างอย่างไรก็คือจำเป็นจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิคที่ผมก็เห็นว่าถ้าเกิดใครวางแผนล่วงหน้าแล้วก็ไม่ได้เป็นต้องเป็นทีมใหญ่อะไรนะครับแล้วก็ประสานกันดีๆแล้วก็ ผู้บริหารระดับสูงหรือระดับกลางเนี่ยเห็นด้วยที่จะริเริ่มเนี่ยก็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 ทำได้สำเร็จนะครับแต่ว่าที่จะมีปัญหาจริงๆก็คือไปไปทำช่วงสุดท้ายก่อนเขียน annual report นะครับ ก็ ก็นั้นก็เป็นเป็นภาพรวมนะครับก็ไม่ทราบ ท่านใดมี ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ แนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง ซี เอส อาร์ เรื่องความรับผิดชอบเรื่องความยั่งยืนหรือว่าแนวคิดเรื่องการเขียน report เรื่องของการวางแผนพวกนี้ในในภาพรวมไหมครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้อีเมลนะครับถ้ามีก็ถามได้นะครับจริงๆ ซี เอส อาร์ ไอ ก็มีผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะเลยนะครับช่วยได้ นะครับแล้วก็ แต่ตะกี้ที่พูดมาจนถึงตอนนี้ครับมันก็จะเป็นลักษณะว่าความรับผิดชอบคืออะไรมีกี่มิติเราจัดการยังไงจะวางแผนกว้างๆยังไงนะครับคราวนี้มันก็จะเริ่มมีคนบอกว่าจะทำยังไงให้พวกนี้มันนำไปสู่ performance หรือการ มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็น performance ในเชิง ผลประกอบการในขั้นสูงสุดเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องของการจัดการแบรนด์การจัดการ สิ่งต่างๆนะครับที่ที่ที่ทางบริษัทให้ความสำคัญเนี่ยก็จะมีแนวคิดนะครับที่ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็จะเป็นแนวคิดกับเครื่องมือวิธีการที่หลายๆคนใช้แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ เช่นก็จะมีแนวคิดเรื่อง strategic sustainability นะครับหรือ strategic responsibility ของ นักเศรษฐศาสตร์คนท่านหนึ่งที่ชื่อไมเคิลพอร์เตอร์นะครับก็ ซึ่งซึ่งซึ่งก็พอร์เตอร์เนี่ยครับถ้า เขาก็ในในในวงการวิชาการเขาก็จะชอบบอกว่าไมเคิลพอร์เตอร์เนี่ยถ้าเขียนเรื่องอะไรเนี่ยแปลว่าเรื่องนั้นเนี่ย ค่อนข้างชัวร์ละ <laughs> คือ ท่านจะไม่ค่อยเขียนเรื่องใหม่มากๆก็จะเอาเรื่องนั้นแบบมี มีผลมีอะไรสามารถวิเคราะห์วิจัยได้จริงๆถึงจะเขียนออกมานะครับก็ก็จะมีเรื่องของเนี่ยครับพอร์เตอร์เขาก็จะมองเรื่อง inside out ซี เอส อาร์ outside in ซี เอส อาร์ แล้วก็จะ convert ทั้งสองส่วนนี้เข้ามาเป็นเอ่อเป็น position ที่มันมียุทธศาสตร์มากขึ้นของธุรกิจได้ยังไงนะครับ Inside out นะครับ Inside out ก็คือก็คล้ายๆที่เราหลายๆท่านเรียกว่า in process นะครับก็คือ อ่าถ้าท่านคุ้นกับเรื่องของ supply chain หรือ value chain ของบริษัทนะครับว่ามันมันก็จะมีคล้ายๆอย่างนี้ออกมาใช่ไหมครับที่ว่าบริษัทใดๆก็จะมี value chain จำนวนหนึ่งอยู่นะครับเช่นเรื่องของ infrastructure ของบริษัทเรื่อง human resource เรื่องเทคโนโลยีนะครับเรื่อง procurement ของบริษัทนะครับแล้วก็ supply chain ตั้งแต่ logistics operation อะไรต่างๆ sales อะไรพวกนี้ครับก็ไอ้ตารางนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็แค่บอกว่าบริษัทก็สร้าง value โดย การ ขยับไปเรื่อยๆเพื่อสร้าง value นะครับแล้วก็ Inside out ก็คือเนี่ยครับก็ดูกระบวนการดำเนินการทั้งหมดของบริษัทเนี่ยแล้วก็ตอบว่าแต่ละส่วนของมันเนี่ยเรารับผิดชอบอย่างไร ใช่ไหมครับในใน procurement เรารับผิดชอบยังไงนะครับเรื่องของการจัดซื้อเรามีความรับผิดชอบยังไงต่อว่า supplier ของเราจะต้อง ไม่ปฏิบัติ ในทางเสื่อมเสียหรือว่าในในในประเด็นที่มีความเสี่ยงอย่างไรนะครับหรือ recruitment หรือ training หรือการเงินการจัดการระบบเงินเดือนพนักงานนะครับการดูแลคุณภาพแล้วก็สวัสดิภาพของพนักงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ไอ้พวกนี้ก็คงก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับก็แค่ให้เห็นว่า มันก็สามารถทุกทุกอย่างที่บริษัททำเนี่ยถ้ามาคิดจริงๆจังๆมันก็สามารถดูได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ในลักษณะของความรับผิดชอบได้ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้ตั้งแต่เรื่องของ การ เรื่องของมีเทคโนโลยีที่ทำให้ product มัน safe ขึ้นมีเรื่อง recycle มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของ การพัฒนา human resource ก็จะมีเรื่องการทำ job training การทำ safe working condition ต่างๆเรื่องการจัดการ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและ benefit ต่างๆเนี่ยครับก็ก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตจากในทุกๆมิตินะครับที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทรับผิดชอบมากขึ้นอันนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็น inside out หรือบางทีเขาก็เรียก in process นะครับซึ่งอันนี้ก็คือก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนบอกว่าสำคัญลากเขาจริงๆก็จะทำยากหน่อยเพราะว่าเพราะว่ามันก็คือก็คือเอาทั้ง บริษัทมามาดูนะครับว่าแล้วก็อาจจะต้องดูว่าจะเริ่มจุดไหนก่อนนะครับอะไรสำคัญที่สุดอะไรเริ่มได้โดยไม่มี ความเสี่ยงนักหรือว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ Outside in อ่าอันนี้ก็จะเริ่ม <laughs> สนุกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ หลายๆทีเราบอกว่าเฮ้ย ไปแจกผ้าห่มหรือว่าไปทำกิจกรรมกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปทำงานกับกระทรวงศึกษาเรื่องแท็บเล็ตไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น out process นะอาจจะไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่าถ้ามองอย่างเป็นยุทธศาสตร์หน่อยเนี่ยมันก็อาจจะสำคัญได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นแนวคิดของพอร์เตอร์นะครับเขาก็ซึ่งพอร์เตอร์เองเนี่ยมองว่า บริษัทใดๆเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่ด้วยตัวมันเองเฉยๆนะครับ มันก็คือมี ห่วงโซ่คุณค่าหรือมี ecosystem มีระบบนิเวศของมันเองนะครับ มีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ภายนอกที่สำคัญและ ต่อต่อความสามารถในการแข่งขันและการจัดการของบริษัทนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น framework ที่เดิมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง ซี เอส อาร์ นะครับเขาก็อันนี้ก็จะเป็น framework ในการมองเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน มองเรื่องของ การจัดการ อุตสาหกรรมใดๆนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เขาเรียกว่า Diamond Framework ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็ Diamond ก็หมายถึงมันก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ทำไมไม่เรียกสี่เหลี่ยม Framework นะครับก็เขาก็จะมองมองว่าบริษัทใดๆเนี่ยก็ก็จะมีเกี่ยวข้อง จากเรื่องภายนอกอยู่หลายๆด้านนะครับ เช่น เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทนะครับที่ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับว่ามีมีกฎมีเกณฑ์มีวัฒนธรรม มีความเชื่อมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ การแข่งขันเนี่ยเป็นแบบไหน นะครับก็ก็จะมีเรื่องของ firm strategy and rivalry ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกัน มีเรื่อง demand condition ก็คือว่า ตัวผู้บริโภคเนี่ย สนใจแค่ไหน ตอบหรือตอบรับแค่ไหนกับกับสินค้าและบริการในอุตสาหกรรมนั้นๆ มีเทรนด์ไปทางไหนนะครับ เช่นตะกี้ ผมก็มาจาก สุวรรณภูมิแล้วผมก็ง่วงมากนะครับ ผมก็ ไปสตาร์บัคนะครับที่สิริกิติ์ก็พบว่ามีงานใหญ่มาก ชื่อแบบไทยออร์แกนิกแฟร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่งถ้าถ้าว่างแล้วถ้ามันยังไม่จบก็ไปดูก็ได้นะครับ ซึ่งอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยพอเราพูดเรื่อง อะไรอาหารอินทรีย์ อะไรพวกนี้เราก็จะนึกถึงแบบ เอ็น จี โอ ลอยมาแล้ว หรือว่าแบบว่าก็จะเป็นแบบ เป็นแบบ health health หน่อย หรือว่าเป็นชาวบ้านชุมชนอะไรเงี้ย แต่ถ้าไปดูแบบวันนี้นะครับ เรื่องออร์แกนิกเรื่องอินทรีย์เนี่ยกลายเป็นเรื่องตลาด ใหญ่มาก เป็นเรื่องของความสนใจกับสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ demand condition ว่าผู้บริโภคเนี่ยสนใจอะไรเรื่องไหน อย่างในวงอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเรื่องอินทรีย์เรื่องอาหารปลอดภัยเรื่องอะไรมันก็จะสำคัญขึ้นเรื่อยๆ แต่หลาย ๆ ทีมันก็ไม่ได้หมายความว่า ตัว ตัวผู้บริโภคเขาจะเขาจะ get เรื่องพวกนี้เองนะบางทีต้องมีคนไปหยอด บางทีต้องมีการไป educate ตลาดอะไรพอสมควรนะครับซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็มันก็อาจจะสำคัญกับเรื่อง ซี เอส อาร์ ครับอันนี้ก็คือเรื่องของถ้าสรุปคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของ demand condition นะครับก็คือว่าความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเป็นยังไง มีความซับซ้อนมีความสนใจแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็มี factor input condition อันนี้ก็คืออ่าครับอันนี้ก็คือเป็นฝ่ายขาเข้านะครับ ก็คือว่ามี supplier เป็นยังไงนะครับ input เป็นยังไงนะครับ labor เป็นยังไงนะครับมีสามารถมีพนักงานที่มีคุณภาพใน sector นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มี supplier ที่แข็งแรงแค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็ relate support industry ก็คือก็คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงกับเรื่องนั้น เช่นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย relate industry ก็อาจจะเป็น ก็อาจจะเป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ หรือว่าโลจิสติกนะครับ ซึ่งก็สำคัญต่อนี้นะครับ ซึ่งในมุมของ Porter เขาก็มองว่าไอ้ framework เนี้ยก็สามารถเอามาคิดได้เวลาคุณจะทำ ซี เอส อาร์ หรือว่าทำเรื่องความรับผิดชอบกับหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกเนี่ยทำยังไงให้มัน strategic ขึ้นนะครับ ก็เช่นเรื่องของอาจอาจจะยกตัวอย่างบางอันนะครับ เช่นอย่าง local demand condition อย่างเงี้ยครับ ประเด็นก็คือว่าเรื่องอาหารเนี่ยสมมติตัวอย่างเรื่องอาหารไหนๆพูดแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็คืออาหารเนี่ยจริงๆ เราก็ถ้าถ้าอุตสาหกรรมอาหารก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ามันก็เติบโตระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะทำให้มันมี premium value มีสามารถเพิ่มราคาได้ สามารถเพิ่มราคาในขณะที่ปริมาณไม่ต้องเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสร้าง value มากขึ้นในอาหารเนี่ยเรื่องอาหารที่ตอบสนองความต้องการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็สำคัญขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะในขณะที่ในอีกมุมหนึ่งมันก็จะมีเรื่องความยากจนของชาวบ้านนะครับของชาวนาที่คืออย่างประเทศไทยเราก็บอกว่าเราก็ส่งออกข้าวเป็นแบบต้นๆของโลกนะครับ ซึ่งก็ร่วงมันนิดหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ว่าถ้าไปดูอันนี้เป็นข้าวทั่วไป แต่ขณะที่ถ้าเราไปดูเรื่องตลาดข้าวที่เป็นเขาเรียกข้าวพรีเมียมนะครับข้าวออร์แกนิก ข้าวพันธุ์เฉพาะที่เป็นข้าวที่มีคุณสมบัติทางการแพทย์หรืออะไรพวกเช่นในเมืองไทยก็มีหลายพันธุ์นะครับ เช่นข้าวหอมนิลข้าวซึ่งหอมนิลนี่ก็จะมีไหนนะไฟเบอร์มากกว่าข้าวปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สามารถช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและอื่นๆนะครับ หรือว่าข้าวสินเหล็กมีธาตุเหล็กมีอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็จะมีประเด็นว่า ก็ขาหนึ่งก็คือแบบชาวบ้าน ชาวนงชาวนาเนี่ยก็จะไม่ค่อยผลิตข้าวพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำนาก็จนต่อไปนะครับ ขณะที่ตลาดโลกเนี่ยไอ้ข้าวพวกนี้ราคามันสูงมากนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ติดอันดับแทบไม่ติดอันดับอะไรเลย เกี่ยวกับการผลิตการส่งออกสินค้าเกษตรที่เป็นพรีเมียมแบบ high value market เนี่ยนะครับ เช่นแบบกล้วยออร์แกนิกเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่ค่อยติดอันดับเท่าไหร่ ซึ่งซึ่งพวกนี้จะส่งออกได้เนี่ยมาตรฐานมันยาวมาก มันต้องคือถ้าจะอยากบอกว่าสมมุติไม่ได้มองจากฝั่งบริษัทนะ สมมติมองจากฝั่งอยากจะช่วย ชาวบ้านอยากจะช่วยสังคมอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไปส่งเสริมให้ปลูกข้าวออร์แกนิกหรืออะไรพวกนี้ครับกว่าจะส่งออกในมาตรฐานมัน สามสี่ ปีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าจะทำให้ได้เป็นสเกลได้จริงๆมันก็ต้อง มี demand ในประเทศระดับหนึ่ง นะครับซึ่ง demand ในประเทศถ้ามองจากฝั่งธุรกิจเนี่ยมันก็เป็น demand ที่ค่อนข้าง พรีเมียมนะครับก็คือถ้าธุรกิจ participate ถูกจังหวะมันก็จะ มันก็จะสามารถที่จะสร้างความแข็งแรงสร้างกำไรได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้ก็จะก็เราก็เห็นตัวอย่างของหลายธุรกิจที่ ที่กระแสเรื่องออร์แกนิกเรื่อง fair trade ที่เป็นภาคเกษตรเนี่ยครับเริ่มเริ่มเริ่มทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้น ถ้าเวลาไปช่วยชาวบ้านหรือว่าบางทีไปทำเรียกว่า out process ซี เอส อาร์ เนี่ยถ้าเกิดคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ว่าเราอยู่อุตสาหกรรมไหนแล้วตลาดในอนาคตมันจะต้องเป็นยังไงและเราจะมีส่วนไป ไปทำให้ตลาดนั้นมันโตขึ้นได้ยังไงโดยการ educate consumer เนี่ยครับอันนี้ก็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 สำคัญมากครับอย่าง อย่างเรื่องออร์แกนิกเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่ามันโตเร็วมากแล้วถ้าไปดูตามห้างตอนนี้ก็คือมันจะมีมุมออร์แกนิกซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น import หมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแพงแล้วก็อาจจะนะครับก็ซึ่งขณะเดียวกัน ก็อย่างอย่างตัวอย่างนะครับในเมืองไทยผมก็จำได้ก็คือมีแบบอ่าอย่างช่วงแรกๆเนี่ยพวก modern trade หรือว่าพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะยังไม่ค่อยเพราะว่าชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็จะไม่สามารถที่ผลิตพวกนี้จำนวนมันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วมันก็จะไม่สามารถผลิตได้ตามปริมาณอะไรต่ออะไรที่มาตรฐานทางธุรกิจต้องการใช่ไหมฮะมันก็จะขยายไม่ได้ขณะเดียวกันมันก็จะมีธุรกิจบางประเภทหรือบางกลุ่มที่มองเรื่องนี้เห็นชัดเจนแล้วว่าไปมีแน่แล้วก็ถ้าช่วยชาวบ้านมันก็อาจจะ อย่างเป็นระบบมันก็จะสามารถช่วยได้ให้ธุรกิจขยายได้เช่นอย่างกลุ่มริมปิงที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ เป็นห้างคล้ายๆคล้ายๆวิลล่า นะครับก็ริมปิงเนี่ยเขาก็ คือเดิมอย่างเครือข่ายออร์แกนิกภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าพวกสสสบ้างอะไรต่ออะไรบ้างไป support กันอยู่ใช่ไหมซึ่งก็จะกระจัดกระจาย ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อมตลาดไม่ค่อยได้นอกจากไปเปิดตลาดกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอย่างเครือริมปิงเนี่ยเขาก็พยายามไปเชื่อมกับชาวบ้านใช่ไหมฮะซึ่งก็จะเจอปัญหาเหมือนทุกที่เลยที่เจอก็คือว่าจะอยากไปช่วยชาวบ้านนะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเออชาวบ้านก็เฮ้ยผลิตได้มาตรฐาน ขึ้นขึ้นลงลง packaging ไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่เป็น เป็นฝั่งอ่า procurement เขาหรือว่าจัดซื้อเนี่ยก็ไม่ได้สักอย่างนะครับ แต่ว่าแทนที่จะบอกว่าเอองั้นเลิกกันไปแล้วกันเดี๋ยวคุณพร้อมเมื่อไหร่แล้วเรามาค่อยมา จับกันเขาก็แบบโอเคไม่เป็นไรเราไปร่วมลงลงทุนกับชาวบ้านเลยนะครับไปไปทำกระบวนการให้สามารถแพ็กเกจได้ทำมาตรฐานพื้นฐานได้แล้วก็มีการไปดูว่า quantity ที่ต้องใช้มันแค่ไหน ค่อยๆทำนะครับแล้วก็มันก็เข้าเข้ามาสู่ริมปิงได้แล้วก็เขาก็ flagship store ที่เขาเปิดเมื่อไม่นานแต่ก็เป็นปีแล้วนะครับที่เรียกว่าเป็น organic super store เป็น flagship store ของเขาที่เชียงใหม่เนี่ยที่อยู่ข้างๆโรบินสันเชียงใหม่นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่ก็ ก็ก็จริงๆมันก็มีอยู่มุมเดียว <laughs> นะครับแต่เขาก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับแล้วก็ทำงานอย่างนี้ได้ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าจริงๆ out process เนี่ยจริงๆก็สามารถไปทำอย่างอย่างมียุทธศาสตร์ได้เหมือนกันแล้วก็ drive ให้เกิดประโยชน์ที่ยั่งยืนของทางธุรกิจได้เหมือนกันนะครับก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ หรือว่าหลายๆทีอาจจะเป็นมัดคือถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ไปเลยมันก็มีหลายประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เช่น มาตรฐานที่เกี่ยวกับเรื่องคาร์บอน emission นะครับเช่นบริษัทจำนวนหนึ่งก็จะพูดเรื่องคาร์บอนเครดิตหรือว่าการที่ เรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับของของบริษัทขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเริ่มมีประเด็นว่าเออถ้าเกิด